สวัสดีครับผมอยู่กับลูกพี่มีบวกนะฮะวันนี้ลูกพี่มี เกมยิงปลานะผมมาให้ลองเล่นกันนะครับ เกมนี้ชื่อว่า ฟิตอ่าขออภัยฮะยูฟ่าครับเกมยิงปลาหรรษา UFA Fishing นั่นเองฮะ โอเค ห้อง วี ไอ พี Lobby UFA Lobby Build นะฮะพันนาทีสิบบาทโอเค ไปห้องสิบบาทดีกว่าฮะ เรามีทุนนะผมหกร้อยบาทนะฮะ ปึ๊บ ตัวนี้ไม่แตกง่ายนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่แตกง่ายนะฮะ
คุณตีฉัน
โอ้นี่ไงโอ้โหมาไวมาบวกจริงๆฮะ ปึ๊บวงวอลเรายังไม่แตกง่ายนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ
โอ้พระเจ้า
โอ้โหได้มาห้าร้อยครับผม
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน
โอ้ โอ้มีเงินเยอะซะด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บมาฮะ ยังไงฮะแตกหรือเปล่า ยังไม่แตกนะครับผม ปึ๊บปึ๊บยังไม่แตกอยู่ดีฮะ ปึ๊บปึ๊บมาไหมฮะ ปึ๊บ เหมือนจะยังไม่แตกนะฮะ
ตราบใดที่คุณมีเงิน
โอ
ใครๆก็สามารถตกปลาได้
้ นี่เรายิงกระดอนนะผมมันโดนหลายๆตัวฮะ ตัวโดนไม่ตายตัวนี้ก็เอานะผม
ตราบใดที่คุณมีเงิน
โอ้
ใครๆก็สามารถตกปลาได้
มามาอีกห้าร้อยนะ
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
โอ้ ก็อ่อนโยนไม่ค่อยได้ครับผมเล่นแล้วมันได้เงินอ่ะ
คุณดุร้ายมาก
เอ๋ ดุร้ายเลยเหรอครับเนี่ย โอเคฮะเสียงพากย์นี่เหมือนจะแบบ กระเส่าเลยนะ
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน
โอ้ เฮ้ยนะแตกหรือเปล่า รอบนี้ต้องแตกแล้วมั้งเนี่ย มันยังไม่ค่อยแตกนะฮะ นี่ตัวละเก้าสิบก็เอานะครับผม ปึ๊บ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 นี้ได้มาสองร้อยแปดสิบนะฮะ
คุณดุร้ายมาก
ขออะไรมากครับผมขอแค่กำไรสองเท่าก็พอนะฮะวันนี้ นี่โอเค
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
นี่ได้มาอีกสามร้อยครับผม เฮ้ยได้ออโต้มาครับ
ตราบใดที่คุณมีเงิน ใครๆก็สามารถตกปลาได้
โอ้โหร้อยหกสิบกว่านัดนะผม มาเอ้ย นี่ลูกพี่ก็รวยไม่ไหวอะดิ นี่ เล็กน้อยก็เอานะผม แต่ลูกพี่ได้มาพันขออีกสองร้อยนะ แต่ลูกพี่หยุดก่อนไปแค่นี้ นี่ได้มา ยิงลูกกระจายมันกระดอนไว้ฮะ ปึ๊บปึ๊บมาฮะขึ้นกระดอนเรื่อยๆครับผมนี่ตัวละแปดสิบเลยอ่ะโอ้โห ยิงฉลับนะ ปึ๊บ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 
ใครก็อยากคิดที่จะจับฉัน
โอ้ ได้มาแปดร้อยฮะ
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
โอ้
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน
ยังไงดีฮะ
ตราบใดที่คุณมีเงิน
นี่
ใครๆก็สามารถตกปลาได้
จะลองยัดตัวนี้ดูฮะ
ว้าว คุณโชคดีมาก
อุ้ย โอ้ ได้มาพันห้านะผม คุ้มค่ากับการที่กดยิงตั้งนานนะผม
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
นี่โอเค ถือว่ารวยๆกันไปครับผม
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน
นี่ครับผม ลูกพี่เราได้มาเกินคาดนะผมจากจะเอาแค่พันห้าสองเท่าตอนนี้ได้มาสองพันกว่านะฮะโอเคครับผมงั้นสำหรับวันนี้นะฮะลูกพี่ขอไปก่อนดีกว่าครับผมได้มาเหลือเกินแล้วนะฮะไม่อยากเล่นต่อเดี๋ยวกลัวเสียนะครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บนะฮะที่มีเกมให้เล่นมากมายนะครับผมเล่นจริงแจกจริงนะฮะขอลองมาให้มาดูที่ UFA Games หนึ่งหกแปด นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ